ท่าท่าท่าสวยงามหรือยังอ่ะมาดูน้องท่าสวยงามหรือยังเออจิกจิกให้แบบพื้นทะลุไปถึงชั้นหนึ่งเออ
จิกด้วยจิกด้วย
สับปะรดพร้อมสามสี่
สับ
สับปะรดสับปะรด
ปะรด
มีตารอบตัวรอบตัวรอบตัวมีตัวหลายตาหลายตาหลายตาฮุลลาฮุลลา สับปะรดสับปะรด เปรี้ยวแบบเปรี้ยว
เอาตอบสิเปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยวบอกเปรี้ยว
เปรี้ยวแบบเปรี้ยว ไม่เปรี้ยวเลยเอาใหม่
เอาใหม่ไม่เปรี้ยวจี๊ดแบบเออเข็ดฟันเลยอะเอาใหม่
ขอดูด้วย เปรี้ยวแบบเปรี้ยว ไม่ไม่เลิศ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 
เออไม่ไม่เลิศใช่ไหมไม่เข็ดฟันเท่าไหร่นะเอาใหม่
เออ เปรี้ยวแบบเปรี้ยว ให้มันคุ้มกับที่กูสั่งหน่อยเถอะ
โอเค
เอาใหม่
อ่ะ
เปรี้ยวแบบเปรี้ยว เปรี้ยวก็จิ้มเกลือหวานก็จิ้มเกลือ
ก็จิ้มเกลือสิ
เปรี้ยวก็จิ้มเกลือหวานก็จิ้มเกลือถ้าไม่มีเกลือเอาแล้ว
ไม่ น้องตกใจเว้ย
เอาใหม่ ทำท่านี้ไว้
น้อง โอเค